สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกเลยเด้อมื้อนี้มื้อนี้จะมาเฮ็ดหยังเห็นบ่ เห็นตัวตุ๊กตุนกับตัวกบน้อยไหมจะมาปลูกดอกไม้จ้ะพี่น้องมาปลูกดอกไม้ซอยในเด้อ แล้วก็อาจจะมีแนวมาเว้าฟังน้อยเอ่อนี่มีแนวมาเว้าปันฟังน้อยนึงแต่ว่าตอนนี้ขอปลูกดอกไม้ก่อนเด้อ <laughs> นี่ อุปกรณ์ปลูกดอกไม้มีดินมีดอกไม้ แม่นบ่ ถ้าไม่มีดินก็จะปลูกดอกไม้ไม่ได้ถ้าไม่มีดอกไม้ก็จะใช้คำว่ามาปลูกดอกไม้ไม่ได้แม่นบ่พี่น้องมันก็เลยมีต้องมีทั้งสองอย่างนะจ๊ะ อันนี้ ปุ๋ยนี่ยังไม่ได้ใส่เลยแต่ว่าจะไปใส่อีกที่หนึ่ง อย่าดูดากนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกอะ เราต้องเอาดินใส่กระถางก่อนเนาะ น้องกบน้ำเต็มเลย น้องนกฮูกไม่เต็มเพราะว่ามีรู ทุ่งลาเวนเดอร์ โอ้อันนี้ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เฉยๆ ปลูกไม่ได้ ส่วนอันนี้ก็ต้องเอากระถางน้อยมาใส่น้อยหนึ่ง แล้วก็ปลูกลงไป เกิบบูทก็เหมือนกันเกิบบูทนี่ ปลูกใส่รองเท้าบูทเนี่ย ไหมรองเท้าบูทน้อยๆเนี่ย ที่จริงอันนี้ต้องใส่กระถางใหญ่นะจ๊ะเนี่ยกระถางหนึ่งมันจะสวยแต่ว่าอันเนี้ยสามกระถางเล็กแต่ถ้าเกิดว่าดอกมันโตแล้วก็มันขยายต้นขยายขึ้นกว้างกว่านี้ก็จะงามเหมือนกันจ้ะแต่ขี้เกียจใส่กระถางใหญ่ เสร็จแล้ว ที่จริงอันนี้กระถางเนี่ยถ้ามันลงไปอยู่ข้างล่างนี่พี่น้องจะงามกว่ากันแต่ว่ามันมีกระถางที่แบบพอดีกัน เดี๋ยวฝนก็ตกมันก็คงรดน้ำเองเนี่ย อันนี้กระถางใหญ่จะสวย แต่มีแต่กระถางเล็กสามอันส่วนอันนี้พี่น้องมันต้องมีกระถางใหญ่ไม่ได้ปลูกอะไรเลย ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันอยากปลูกเหมือนกัน แต่ว่าจักสิเอากระถางเอาอย่างแบบไหนมาใส่ เนี่ยก็เสร็จ ก็ไม่ค่อยสวยหรอก เพราะว่า กระถางมันเจ้นเทินขึ้นมาทั้งเทิงน่ะมันไม่ค่อยงามแต่ถ้าดินน้อยมันก็ไม่งามนะพี่น้องถ้ากระถางยาวมันก็จะดินงามเนาะเออมันก็จะดอกไม้งามเพราะว่าได้ดินเยอะ หนีไปที่ไหนหนีไปทางอื่นก่อน ใกล้จะถึงจุดหมาย ที่จะไปแล้วนะคะ แต่ว่า โอ้ยเสียงรถ จอดท้ายอัน ก้อนอันหิมะก่อน แล้วก็วิวงามๆเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะ จุดแรกเสร็จไปแล้ว อันนี้มาสถานที่จุดที่สองของเรา เพราะอะไรทำไมถึงมีดอกไม้สีแดง ดอกไม้สีแดงนี่มีคำตอบนะคะ ใครอยากฟังก็มารอฟังค่ะว่าทำไมมีคำตอบ ใครไม่อยากฟังก็ต้องรอฟังค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเม้นไม่ถูก คือวิวงามมากตรงเนี้ย แถวเนี้ย แต่ก็ไม่ได้อยากมาค่ะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่มา แม่ผู้บ่าวขับรถไม่ล่อรอ บ่รอดอกเบิ่งบ่เห็นตัวที่เจ้าซื่อๆนี่แหละคุณน่ะ วิวใกล้ๆบ้านแม่เอม่าเห็นบ่นั่นภูเขาลูกนั้นใกล้ๆบ้านแม่เอม่าก็ไม่ใกล้เท่าไหร่หรอกข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงๆ นี่แหละมาถึงแล้วว่าทำไมดอกไม้ต้องสีแดง เพราะว่าแม่ย่าชอบดอกไม้สีแดงจ้ะพี่น้องคุณน่ะแม่เอม่ามาปลูกนานแล้วว่าจะมาใส่ปุ๋ยเอ่อปุ๋ยดอกสแตมุน บ่ได้มาจากเทือพี่น้องไกลไปไกลมากับบ่ได้มา วันนี้เอาปุ๋ยมาด้วย แล้วก็เอาดอกไม้มาด้วยเผื่อดอกไม้มันตายตายอีหลีพี่น้อง เออตายเกือบหมดเหลือสองต้น แต่ก็ไม่งาม เพราะว่า มันไม่ได้รับประทานปุ๋ย <laughs> แม่เอม่าก็จะปลูกอันนี้เสริมเข้าไปอีกสเตมุนอ่าเบี้ยของมันแล้วก็จะปลูกดอกไม้สีแดงแล้วจ้ะเด้อ เอาเสียมมาด้วยนะจ๊ะ คุณน่ะ มันแก่แล้วพี่น้องอันนี้เนี่ยมันเม็ดมันหล่น อันนี้จะปลูกเข้าไปใหม่ได้อยู่อันเนี้ยปลูกเพิ่มเข้าไปอีก หญ้าไอ้ เลือวทัน กระต่ายชอบมันเนี้ย เปิดน้ำไปรดก่อนปลูกเสร็จแล้ว น้ำตรงนี้หน้าหนาวเขาจะปิดด้วยจ้า เพราะว่าน้ำมันจะกลายเป็นน้ำแข็งมันจะทำให้ท่อแตกจ้ะ เขาก็เลยรีบ ปิดไว้หน้าหนาว ก็มีอุปกรณ์ให้ยืมด้วยนี่ให้ยืมไส้ได้ค่ะบุได้เอาลืมมามา เนี่ย ไม่เอามาเอามานำอยู่เอาเสียมยาวคุณแล้ว ใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อยเลย มือนี่ ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวลืมอีกโอ้ยอันนั้นมันไปทางไหนเนาะ เนี่ย นี่แหละเหตุผลว่าทำไมต้องซื้อสีแดง แม่ย่าชอบสีแดงจ้ะ แต่ถ้าเป็นโพสเกตอีสเตอร์มันต้องสีเหลือง ถึงแม่ย่าชอบสีแดง คุณแม่ย่าก็ต้องเอาสีเหลืองนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าเป็นเทศกาลอีสเตอร์จ้ะ อันนี้เวลาเราถอนทิ้งแล้วก็ต้องไปทิ้งขยะด้วยจ้ะจะมาวางไว้ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะ ด่าพ่อกับแม่ให้เราไม่ได้ยิน เสร็จแล้วจ้า อย่าว่าทำไม่สะอาดให้แม่ย่าเด้อ อันนี้ตรงนี้มันเงี่ยงมาทางนี้ค่ะมันเงี่ยงมาทางนี้นะมันก็เลยโห้งนะคะก็เลยเหลือแต่อย่างนี้อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะมาดูหรือบางทีถ้าขี้ค้านถ้าลืมก็ไม่มาดูเพราะว่าใส่ปุ๋ยไปแล้วไม่ใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อยแต่ห้ามใส่เยอะนะเพราะเราปลูกใหม่ๆใส่ปุ๋ยไปแล้วจะพี่น้องย่านย่านลืมมาใส่คือตอนนั้น ไปบะนี้หนีมาเฮือนมาซานพุ่น อันฝุ่นก็เริ่มไล่มาแล้ว เปิดปิดได้จ้า เพราะไม่งั้นหมาจะเข้าไปขี้ไปเหี่ยวใส่ เอามาปลูกให้เพิ่นในวันเทศกาลสำคัญนะจ๊ะพี่น้องบางคนก็ไม่ปลูกบางคนก็ปลูก ก็แล้วแต่คน สะดวกสบายกับเวลาเวลาเนาะ อ่ะ สิบเก้า เก้านาที ไม่น่ากลัวด้วยจ้ะป่าช้าฝรั่ง <laughs> ไม่น่ากลัวแต่ก็ไม่มีใครอยากมานะพี่น้องเนาะ ถ้ายังไม่ถึงเวลา ถ้าคนเฒ่าคนคนเฒ่าคนแก่บ้านเฮาเนี่ยอยากไปไว้ได้พี่น้องกูก็เจ็บกระดูกกระเดี่ยวแท้กูอยากไปเด้พุ่นเด้ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะ คุณ โตโยต้ายามมันห้าง อันเนี้ย จุดที่สามจ้ะยังไม่ได้กลับบ้านก็จะมาซื้อดินไปปลูกดอกไม้นะคะ อ่าดินอันเนี้ยปีที่แล้วเนี่ยสี่สี่กระสอบร้อยแล้วจ้ะ ปีนี้ทุกอย่างขึ้นราคาหำปลอมก็ขึ้นหอยปลอมก็ขึ้นจ้ะคิดว่านะไม่ได้ซื้อมาใช้หรอกคิดเอา อ่าปีนี้สามกระสอบร้อยแล้วจ้ะ อ่าสอบนึงก็มีสี่สิบลิตรสี่สิบลิตรตาเหรอฮะ มามามาแบกช่วยหน่อย พี่น้องเอ้ย ชีวิตเมียฝรั่งมันก็มีลำบากมั่งไม่ลำบากมั่ง ก็เหมือน เมียคนไทยนั่นแหละเนาะบางวันก็ลำบากบางวันก็ไม่ลำบากบางวันก็ขึ้นเทิงก็ ลำบากหน่อยนึงบางวันก็ลงล่างไม่ลำบากหน่อยนึงก็เหมือนกันจะเมียไทยเมียฝรั่งมามาคนซอยบ้างหลัง โอ้ ผัวไม่อยู่จ้ะต้องทำเอง นะ เห็นบ่ ปลายเซ็ตสามอันกระสอบร้อยแต่ถ้าเหนื่อยเนี่ยอาจจะยกเองไม่ได้นะแต่นี้ไม่เหนื่อยก็เลยยกได้อันนี้มันแตกพี่น้องเนี่ย เราจะเอากลับบ้านเลยได้ไหมเขาจะแถมให้หรือเปล่า แม่เอมม่าจะยกขึ้นรถห้ามบอกนะพี่น้องนะห้ามบอกใครนะว่าแม่เอมม่าขอตัวนี้เป็นของแถม <laughs> บอกหยอกจ้าเขาอาจจะมีกล้องจับตามองเราอยู่นะ ทำอะไรก็ อ่ะกลับบ้านจริงๆจ้ะทีเนี้ย เมื่อกี้นี่แม่เอมม่าไปถามอีกร้านหนึ่งแต่ไม่บอกชื่อร้านเนาะเขาถามถามเขาบอกว่า กระสอบละเท่ากันสี่สิบลิตรในพี่น้องสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าโคนแต่ถ้าเธอเอาสี่กระสอบจะลดลงประมาณสิบกว่าโคนมันจะเหลือร้อยเก้าเก้า ร้อยเก้าเก้าแต่ได้แค่สี่กระสอบพี่น้องแต่อยู่นี่สามกระสอบแต่ได้แต่จ่ายแค่ร้อยเดียวแม่เอมม่าก็เลยมาซื้อร้านนี้เพราะเดี๋ยวมันก็จะปิดแล้วใกล้สองทุ่มแล้วจะเขาจะปิดสองทุ่ม คนรู้จักกัน <laughs> เมื่อกี้คุยกันอยู่อ่า ก็เลยถามว่าร้านนี้ถูกไหมก็ถูกแต่ว่ากระสอบที่มันสี่สิบห้าหรือสี่สิบเก้าคนเขาอาจจะมีส่วนผสมอะไรที่แบบว่าอาจจะเป็นขี้เป็ดขี้ควายขี้วัวขี้ช้างขี้ม้าขี้หมาอะไรผสมแล้วทีนี้มันอาจจะมีวิตามินดีหรืออะไรวิตามินดีๆเนี่ยพี่น้องเกี่ยวกับพวกพืชเราดีต่อพืชดีต่อผักดีต่อดอกไม้เนาะจากเนาะมันเลยแพงขึ้นไอ้ที่สามกระสอบร้อยนี่ก็อาจจะดีเหมือนกันแต่อาจจะคุณภาพน้อยลงหรือเปล่ามันเลยถูกหรือว่าอาจจะเป็นเพราะร้านของเขาแบบเขาอาจจะซื้อสินค้ามาราคาเยอะเขาได้ถูกเขาเลยมาขายถูกลงได้อันนี้แม่มากับรู้กันนะจ๊ะเด้อเมื่อบ้านอีหลีแล้วพี่น้อง ผัวไม่อยู่จ้ะ ก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง อืมก็เหมือนเรื่องอันนั้นเลยผัวไม่อยู่ก็ต้องแบบตกเบ็ดตกปลาไปเนาะ เดี๋ยวน้องอะไรนะโอ้ยนักเอาไปว่างก่อน เดี๋ยวน้องฮาวายก็จะมาว่าให้นะน้องฮาวาย น้องฮาวายอยู่อะไรนะอเมริกันเหรอ ไม่ใช่ใช่ไหมจ๊ะ น้องฮาวายคนสวยเขาอยู่อเมริกัน โอ้ ได้ดอกไม้ลดราคา ปกติดอกไม้อันนี้พี่น้องมันจะสี่สิบเก้า ห้าสิบเก้าโคนเนี่ยมันลดเหลือสิบโคนเนี่ย เอาไว้ปลูกปีหน้าเพราะปีนี้ปลูกไม่ทันแล้วพี่น้องเนี่ย ได้ตั้งหลาย ดอก อันนี้แม่มากก็ชอบ ได้ตั้งหลายเห็นบ่เอาไว้ปลูกปีหน้า ส่วนขนมอันเนี้ย ปกติมันสามสิบกว่าสามสิบเก้าแต่วันนี้มันสี่ถุงร้อยอาทิตย์เนี้ยโปรโมชั่นแม่เอม่าก็ซื้อมาให้คุณสามีจ้ะเพราะขนมอันนี้แม่เอม่าไม่ค่อยชอบซื้อให้คุณสามีเวลาไปไปกินในรถไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะผัวชอบรักผัวอีกแล้ว ที่จริงอ่าดินเนี่ยมันมีอีกกระสอบหนึ่งยังไม่หมด แต่วันนี้ซื้อสามเป็นสี่กระสอบจ้ะเออซื้อมาไว้เวลามีเงินเงินไม่มีก็ไม่ได้ปลูกจ้ะ อุ้ยหินเยอะมากเห็นไหมพี่น้องหินไหม โอ้ต้องเอาน้ำเก็บก่อน ทีนี้จะพาดูด้วยจ้าว่าเมียฝรั่งปลูกผักอะไรมั่งปีนี้ผักไทยผักนอร์เวย์น่ะอันนี้ก็คือเป็นเม็ดของปีกายด้วยจ้ะมันขึ้นมาใหม่แม่แม่ก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็อะไรมันทีๆก็ออกไปใส่ไอ้กระถางที่เอาไปปลูกให้แม่ย่าก็แล้วก็ไปปลูกให้เพื่อนเมื่อกี้นะจ้ะไม่ได้ซื้อนะส่วนอันนี้ก็เอาไว้ให้มันงามเชยชมจ้ะ ส่วนอันนี้ทำไมไม่งามจากปีกายเพราะอะไร ตรงนี้รากมันเยอะจ้ะพี่น้องเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยงาม มันรากเยอะดินไม่ค่อยมี เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเมียฝรั่งปลูกผักอะไรมั่ง ดอกไม้ไม่ต้องดูแล้วเนาะดอกไม้ดูเยอะแล้ว นี่ไง ที่เหลือจากปลูกดอกไม้ให้แม่ย่ากับเพื่อนน่ะเหลือ แล้วก็ ซื้อมาวันนี้ก็สามและของในเก่าก็หนึ่งนะพี่น้องนะก็เป็นเหลืออยู่สี่กระสอบกว่า อ้าวได้โทรศัพท์พูดอย่างเงี้ย อืมก็ไม่มีอะไรหรอกอันนี้สตอสตรอเบอรี่ลงดินไปสองสามวัน มันเลยยังไม่งาม อันนี้ ผักป้อมได้จากคนอีสานเขาเรียกผักผักป้อมแต่ภาคกลางเขาเรียกต้นหอมผักชีเนาะ อันนี้ก็เป็นโหระพาไม่รู้จะรอดหรือเปล่ามาจากร้านไทยอันนี้ก็ซื้อมาจากร้านไทยนะเนี่ย ใบไอใบไผ่ ของคนเหนือแต่ว่าคน ภาคกลางเรียกผักแพรวนะพี่น้องผักแพรว ซื้อมาจากร้านไทย แล้วก็เอาไปแช่น้ำให้มันโป่งหากแล้วก็เอามาปลูก ผักชีลาว ส่วนอันนี้นะพี่น้องมันเป็นหัวอันเป็นของเอ่อ เรดดิสเนี่ยแม้แต่ว่าแม่มาจะถอนออกอยู่ปลูกจะปลูกอันใหม่ อันนี้ก็คือ มีสลัดมีผักกาดมีอะไรมั่งอันนี้ก็เหมือนกัน เปลืองพื้นที่เฉยๆเดี๋ยวต้องเอาออกแล้วไปปลูกอันใหม่ ใบกระเทียมว่าจะไปตำใส่ตำมะหุงพี่น้องจนแก่แล้วไม่มีเวลาเลยอันนี้สลัดงามมากปีกายก็ปลูกแต่ปีกายไปปลูกตรงโน้นพี่น้องสวยมากแต่ว่าโซนนู้นดอกไม้ก็เลยไม่ปลูกปีนี้ปลูกตรงนี้พี่น้องแต่ก่อนเป็นดอกไม้เปลี่ยนเป็นผักสลัดสวยมากงามพี่น้อง แต่ยังไม่ถึงเวลารับทานอันนี้ก็สะระแหน่สะระแหน่นี่เป็นกลิ่นของไมมิ้น หอมมากที่ไมมิ้นที่แบบว่า เราใส่พวกค็อกเทลหรือว่าเป็นประดับของหวานพวกประดับแก้วเหล้าอะไรเงี้ยพี่น้องไม่ได้คอยแอลกอฮอล์นะแต่ก็คิดว่าประมาณนี้ ส่วนอันนี้แม่เอมม่าเสียดายมาก ซื้อจากพี่คนไทยพี่คนไทยเอามาขายสี่ซองร้อยซองละยี่สิบห้าเสียดายเพราะอะไร นะมันถึงเวลาที่จะแยกไปปลูก ตั้งประมาณสองสามอาทิตย์แล้วจ้ะพี่น้องเป็นผักกาดขาวพันธุ์เล็กอันนี้ผักกาดขาวพันธุ์ใหญ่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะพี่น้องแต่ว่าแม่เอมม่าไม่มีเวลาแยกออกไปมันก็เลยเป็นดอกแล้วอืมสะดีสะดิ่งเป็นดอกแล้วยังไง ผมบอกว่าปลูกวันไหนพันธุ์อะไรมีไว้อยู่ ส่วนอันนี้ก็ ขึ้นช่ายด้วยใจพี่น้องขึ้นช่ายซื้อมาจากร้านไทยแล้วก็ไปแช่ใส่แก้วเป็นรากแล้วก็มาปลูกอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ อย่างก็เฮ้ผักหอมเทพคนอีสานเรียก คนภาคกลางก็ว่าหอมใบเลื่อย โอ้ยว่าสิบ่ให้เบิ่งอัน ว่าสิบ่ให้เบิ่งอันนั้นเลยเด้ดอกไม้นี่แหละจ้ะอันนี้ดอกไม้ นี่แหละ ให้ดูผักนะไม่ได้ให้ดูดอกไม้ ส่วนอันนี้ก็เชอรี่ที่คุมตะข่ายวันนั้นแหละเนี่ย เชอรี่ยังไม่สุก เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าของอาทิตย์หน้าจะไปเที่ยวกลับมาไม่รู้จะเหลือหรือเปล่าเชอรี่อะ แอปเปิลไม่ค่อยดกเท่าไหร่หรอกพี่น้องโอ้ยหินก็ได้ อันนี้ก็แอปเปิล ส่วนอันนี้จะพาไปดูอันนี้ไม่ใช่ไอ อันนี้กระต่ายเลี้ยงนะจ้าไม่ใช่กระต่ายป่ากระต่ายบ้านเลี้ยงเนี่ยเขาชื่ออูลิเวีย แต่ก่อนจะมีชื่อพิงกี้ เดสโซมาเล่ไปแล้วตัวนั้น อันเนี้ยสะระแหน่กินกับลาบอันนี้นะแต่ก็แต่งเป็น แต่งใส่แก้วค็อกเทลหรือว่าเป็นเครื่องดื่มแต่งจัด จานอาหารก็ได้เนี่ยของ นอร์เวย์สะระแหน่นอร์เวย์ นี่แหละผักนะ ดอกไม้บ่ต้องเบิ่งดอกเนาะดอกไม้ ขนาดไม่ให้ดูนะเนี่ย อันนี้ขึ้นมาข้างบนมาถ่ายผักให้ดูหน่อย อันนี้ฟักทองจ้ะ คงไม่ได้เป็นหมากหรอก <laughs> ขั้นจะเป็นหมากไปไว้ข้างล่าง อ่า กำลังงาม แต่อันนี้ไม่งามกำลังงามแต่ว่าแม่เอม่าไปเอาย้ายกระถางให้เป็นกระถางใหญ่หน่อยพี่น้องปลูกเองแล้วไม่ได้ซื้อแล้วทีนี้ดินมันแตกออกจากกันมันก็เลยไม่งามเลยจ้ะพี่น้องอืม แล้วก็ใบชะพูใบอีเลิศเห็นไหมเนี่ย ใบอีเลิศนี่ปลูกมาตั้งแต่หน้าร้อนแล้วเอาไปไว้ข้างนอกไม่ได้ได้ได้สมอลเล่เพราะว่ามันหนาวขนาดหน้าร้อนก็ยังหนาวอันนี้ใบเตยเตยหอมซื้อมาตั้งแต่หน้าร้อนปีกายเหมือนกันเขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้ตำลึง เห็นไหมนี่ตำลึงนี่ก็ สองปีแล้วมั้งได้สำนีแหละพี่น้อง ว่าแม่มาบ่ได้เปลี่ยนกระถางใหม่เนาะ อ่ะ จะพาไป จะเป็นคนบาปนะจ๊ะอันนี้เกลือจ้ะไม่ใช่เกลือกินเด้อ เกลือเอามาไว้ไอ้ใส่ตัวทากตัวอะไรนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ มันมาทำลาย ดอกไม้ของเราเห็นไหมพอมันเลียแล้วมันก็จะเค็มนะดอกไม้เราก็มันก็จะตาย อืม อันนี้ก็จะเป็นตัวทากเล็กเนี่ย ทากเล็กเห็นมั้เนี่ย นั่นทากไงใส่น้ำเกลือแล้วก็คนคนคนนะพี่น้อง ให้มันตายเดสโมเล่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทากเล็ก ทากเล็กแล้วก็จัดการฆ่า บ่ยานดอกบาป มันบ่ขี้สร้างสุดยา เห็นไหมเนี่ย จัดมาลดพี่น้องอืมคืออีปิงนี่เนาะ เนี่ยอันเนี้ย มากินของเรามันจะมีสีดำ สีน้ำตาลสีขาวสีเทาสีลายจุดก็มีด้วยจ้ะพี่น้อง ตูทากอันนี้พี่ตาสร้างขึ้นอย่างนี้ มีหญ้าไม่กินนะมันมากินทำไมดอกไม้เรานะ เออที่เจ้าว่าบ่ฮะ ไปมั้งนะ บ่อยากเห็นดอกบาปแต่ว่าจังได เขาก็ซื้อมาเป็นเงินเป็นคำเนาะพี่น้องดอกไม้นะ มากินกันฟรีๆได้ไงที่หญ้ามีให้กินไม่กินหุ่น ดอกไม้ไปถึงโน่นก็ต้องเก็บทุกวันเลยพี่น้องถากตอนเช้าตอนเย็นเช็ค มาเอาอาหารให้กระต่ายก่อนนะ โอ้ยมีดกวาดกับบ่ขาดพี่น้อง วันนี้กลางวันคุณสาไปซื้ออาหารมาให้กระต่าย กระต่ายน้อย จักซื้อสอบเท่าไหร่วันนี้บ่รู้จะใส่ถังไปให้กระต่าย อันงานสวนทำไม่ได้เลยได้พี่น้องเพราะว่ายุ่งหลายหลายหินน่ะเยอะไหมก็เลยจะเอาไปอาหารไปให้กระต่ายก็จะเข้าในบ้านไปอาบน้ำได้ปะเนี่ยอาบน้ำเสร็จก็มานี่อีกจ้า อย่าเบ้าพื้นคนนะ
ว้ายกางเกงเหลือง
เห็นโซเฟียใส่เสื้อเหลืองไง ก็เลยอยากใส่เหลืองเหมือนหลาน
ดีแล้วไม่มีแก้วไอ้นั่นกู น้ำชา
<laughs> เขาไม่บ้าหรอกเด็กไม่อยู่เด็กอยู่โน่น มันนอนนี้อีกจ้าคืนเนี้ย พรุ่งนี้เขาก็ส่งรถแล้วพระทิก โอ้บักกันลิ้นแต่โทรศัพท์ตลอดเลยฮะ ไฮสาวๆอยู่ไหนกันนี่
ว่ามา อีกก็อุดอยู่เอามา
โอ้โหใครมั่งอยู่ในนี้นี่
มัน
สามคนมันเข้าไปได้จะไหนพี่น้อง
ไหนเอาโทรศัพท์มา
เล็กน้อยเนาะมันอยู่หมองดีๆมันกับบมักเนาะพี่น้องนอนนี่อีกคืนจ้ะเอา
เอา
หัวใครวะ
หัวไอ้แพทริก
แต่แม่ชิงกาแฟ
ให้น้องกุ้งเบิ่งเล็กน้อยอยู่รถบ้านพี่น้อง แม่มาก็มากินอ่าข้าวปุ้น
ใส่ไหมนี่
เออไม่
ก็ไม่เอา
น้ำยาปลากระป๋องน้องกุ้งทำมาสั่นใส่ตีนด้วย อันนี้ของฝากจ้าของฝากจากมะลิน้อย
อย่าลืมไอ้ในรถนะ
อะไร
ไอ้นั่นไง อะไรนะ
พี่นอนแล้วพี่น้อง ดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วทำอะไรกันอ่ะ วันนี้เอมม่าไม่นอนกับแม่นะ เอมม่าจะนอนกับมะลิน้อย
ทำไมน้องกับแม่ไม่ได้
นอนกับน้องน้องอยากมีเพื่อนอ่ะกูนัดก่อน
เตียกน้องกับแม่
กูนัดกูนัด
อิซากุนะ
เออพี่เอมม่าไม่พูดเนาะเช้าแล้วกลับบ้านดีกว่า เขาก็จะทำความสะอาดรถส่งรถแล้ว ตกลงสรุปมันนอนนี่กันหมดเด้อเมื่อคืนเนี้ย <laughs> ไม่นอนข้างบนกันเลยน้องมะลินะนอนตรงนี้ไม่นอนกันแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้ว เอ็มม่าง่วงแล้วฉันสินอนต่อเออแม่ก็เลยปล่อยให้นอนต่อ แต่ว่าแม่บ่รับนั่นเนาะแม่สิไปเฮ็ดอ่านงานบ้านต่อก่อนกูนัดนะคะ เอาหานอนแล้ว กาแฟฮ้อนๆตอนเช้า กระต่ายน้อยกับปิตาสั่งตาสั่งเนี่ย ให้อึใส่ตรงนี้ไม่อึมาอึตรงนี้ให้แม่กวาดทำไมเพิ่นอะเพิ่นมองนะเปิดประตูให้ออกมาเมื่อกี้เนี่ย อยู่ข้างนอกไม่ได้ เดี๋ยว แมวมาคาบคอตายนะอีละ <laughs> มามากินกาแฟ กับบรรยากาศร้อยล้านนั่นละ อืมควัน ฝนตกไม่แรงเลยทำงานสวนได้น้อยหนึ่ง ทำงานบ้านได้เยอะ <laughs> เพราะมันอยู่ในบ้านนั่นแหละจากคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะ ก็ให้ดูชีวิตประจำวัน บางวันก็จะทำแบบนี้ของแม่เอมม่า หอบหอบลูกหอบไปหอบมานอนบ้านนู้นแล้วก็นอนบ้านนี้ <laughs> ทำงานบ้านมั่งไปเลาะไปอะไรมั่ง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้าพี่น้องคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าใหม่ อ่า คลิปนี้ก็ไปเลยเด้อ สวัสดีจ้าบายบายดอกไม้อันนี้มันอยู่ห้องข้างในนะที่จริงอะแต่ว่ามาไว้ข้างนอกล้างใบมันเพราะว่าฝุ่นเยอะ จะเลือกไปไว้ข้างในอีกแล้ว อันนี้ไม่ใช่เขาตายเพราะอะไรนะคะตายเขาแก่แล้วจ้ะ สมดอกไม้น้อยหนึ่งก่อนจะไปก็อุ่นล่ะ บายบายอีกรอบจ้า กับบรรยากาศชิวๆชิวบอพุ่น